กลับเข้าสู่รายการมุมศรัทธากันในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพูดคุยกันในประเด็นที่ว่าศาสนากับเยาวชนนะครับเรายังอยู่กับทางศาสนาจารย์อมรินทร์ปิยสัจเดชครับผู้แทนศาสนาซิกและโปรดเกล้าโดยตรงจากองค์พระศาสดาศรีสัตคุรุตยักษ์ยิซิงยีนะครับ เมื่อช่วงที่ผ่านมาครับอาจารย์ได้บอกเราว่าเยาวชนนั้นถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ของมนุษยชาติครับที่ต้องได้รับการฟูมฟักเป็นอย่างดีครับรวมถึงการปลูกฝังในเรื่องของหลักธรรมคำสอนของศาสนาด้วยครับในเบรกนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องนี้ครับอาจารย์ครับอาจารย์คิดว่าวัยรุ่นเราในปัจจุบันปัญหาของวัยรุ่นนั้นจริงๆแล้วมันคือเรื่องอะไรครับอาจารย์
ครับก็กลับมาที่เดิม ไม่ใช่ไว้เฉพาะปัจจุบัน
ครับ
คู่โลกนะครับวัยรุ่นนี้จะมีปัญหาอยู่ข้อหนึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเป็นปัญหาคู่โลกคู่ชีวิตเลย
ครับ
คือวัยรุ่นเนี่ยคือวัยเริ่มแรกของวัยเจริญพันธุ์
ครับ
พอวัยเจริญพันธุ์อย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบนะครับร่างกายสรีระจะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยจะเปลี่ยนไปมากมายมหาศาล
ครับ
จิตใจอารมณ์ของวัยรุ่นก็เปลี่ยน พลุ่งพล่านไปด้วยฮอร์โมนใหม่ๆฮอร์โมนแรงๆ
ครับ
ทั้งพลังกายพลังสมอง พร้อมที่จะเปิดรับทุกอย่าง ถ้าทางพิธีกรพูดใช้คำว่าสมัยนี้นะครับผมจะพูดให้ฟังว่าสมัยนี้กับสมัยก่อนอาจจะผิดกันอยู่บ้าง ที่สื่อสารมวลชนหรือว่าการสื่อสารเนี่ยนะครับขอโทษ
ครับ
communication เนี่ย มันเป็นระบบที่เรียกว่าไม่มีพรมแดน
ฮะ
ผู้ใหญ่สมัยก่อนเวลาเขาสอนลูกเนี่ยนะครับเขาจะปกปิดเขาบอกว่าทุกวันนี้ปิดได้แต่อย่าปด
ครับ
อย่าพูดปดกับลูกเป็นอันขาด
ครับ
ถ้าลูกเมื่อไหร่ก็ตามเยาวชนวัยรุ่นรู้ว่าผู้ใหญ่เชื่อถือไม่ได้ โกหกเราเนี่ยเขาจะขาดความเชื่อถือ แล้วจะพูดจริงๆหมดได้ไหมไม่ได้อะไรที่พูดไม่ได้ก็ไม่ปิดได้แต่อย่าปด
อืม
อย่าพูดปด ปิดได้เท่าที่ปิดทุกวันนี้การปิดบังก็เป็นเรื่องยากมากๆยากมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นการปิดบังนะครับก็เท่ากับพูดปดแล้วด้วยซ้ำ
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับว่าลูกรุ่นลูกรุ่นเยาวชนเนี่ย ยังมีความต้องการที่จะรู้เปิดโอกาสให้เขาเรียนรู้ได้มากที่สุดกลับมาที่เดิมว่าอย่าอย่าเด็ดขาดสอนเยาวชนว่าอย่าไปลองในสิ่งที่ผิด
ครับ
สมัยผมวัยรุ่นนะครับผมจำได้เรียนตรงๆเลยนะครับก็คุยกันในเนี่ยวัยรุ่นด้วยกันคุยกันเนี่ยเฮ้ย เคยเที่ยวผู้หญิงไหม เคยสูบบุหรี่ไหมเคยลองยามาสมัยก่อนเขาเรียกยามา
ครับ อืม
ลองไหมเฮ้ยลูกผู้ชายมันต้องลองทุกอย่างแล้ววัยรุ่นฟังเรื่องพวกนี้แล้วมันฮึกเหิมเฮ้ยใช่เหรอ
ครับ
แล้วเผอิญอยู่ในครอบครัวที่เคร่งมีศาสนา ผมก็เลยบอกเพื่อนๆว่า เฮ้ยลองหาเงินสักบาทสลึงให้ดูหน่อยดิ ลองตื่นเช้าๆสวดมนต์ดูบ้างไหมเคยลองหรือยัง ว่าในวัยรุ่นด้วยกันเนี่ยคุยคุย จนก็สะดุดได้คิดเหมือนกันเพราะวัยรุ่นคุยกันแล้วเขาก็จะรับภาษาวัยรุ่นด้วยกันได้
อืม คือจะไปลองแต่เรื่องไม่ดีเรื่องดีๆเคยคิดจะลองทำกันไหม
อ่า มีบางคนในภาษาวัยรุ่นนะขออนุญาตพูดออกทีวีเลยนะครับเฮ้ยลูกผู้ชายปัญหาเตียงหักนี่ไม่ได้นะเราต้องลองทุกอย่างเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเรื่องเซ็กส์เรื่องเพศนี่สำคัญมากหลายต่อหลายคนชีวิตคู่วิบัติหมด วัยรุ่นไม่ลองแล้วจะไปลองตอนไหน
ครับ
ผมผมก็เลย นี่พูดให้ฟังนะวัยรุ่นจะได้รับทราบและการสอน ของผู้ใหญ่สู่วัยรุ่นเนี่ยก็จะได้มีแนวทางนะครับ
ครับ
ผมบอกว่า ถ้าเราคิดเช่นนี้ ว่าเราต้องลองทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องเพศเนี่ย
ครับ
แล้วก็ฝ่ายเพศตรงข้ามฝ่ายฝ่ายผู้หญิงวัยรุ่นก็คิดอย่างนี้ ขอโทษ พวกเราถูกยัดเยียดนะครับถูกยัดเยียดจากสื่อสารมวลชนเนี่ย
ฮะ
ว่าการที่เชื่อฟังผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่เป็นฝ่ายจัดหาคู่สมรสให้เนี่ย
ครับ
เป็นการคลุมถุงชนสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานถูกทำลาย
อืม
เอาความจริงมาพูดนะในโลกนี้ไม่มีใครรักวัยรุ่นรักลูกตัวเองเท่ากับพ่อแม่
ใช่
ไม่มีใครวัยรุ่นเองจะไม่เข้าใจจะไม่เชื่อตราบใดที่ตัวเองไม่เป็นพ่อแม่
อืม
จะไม่มีวันรู้เลยตราบที่ตัวเองเป็นพ่อวันแรกที่มีลูกนี่จะน้ำตาไหลรู้เลยว่าเรารักลูกแค่ไหน
ครับ ครับ
เฮ้ยพ่อเรารักเราขนาดนั้นจริงๆเหรอ
อืม
เราเห็นเขาเป็นศัตรูคอยว่าคอยด่าคอยเตือนตลอดเวลาเหมือนกับขัดอารมณ์เราตลอดแต่เพราะเขาหวังดี นะครับสถิติออกมาชัดเจนนะครับไอ้
ครับ
Love Marriage ที่เราภูมิใจกันมหาศาลเนี่ยลองดูใจกันมาสองปีแล้วลองอยู่กันแบบพี่น้องมาก่อน
ครับ
แล้วขอโทษเราก็ไปฝึกฝนในเรื่องที่มันเป็นธรรมชาติไม่ต้องเรียนก็รู้ได้ นี่พูดให้วัยรุ่นฟังนะครับถ้าต่างคนต่างไปฝึกไปหัดไปเรียนวิชาการเพศเรื่องของเพศศึกษาอย่างเงี้ยโดยวิธีปฏิบัติเพื่ออยากจะให้ชีวิตประสบความสำเร็จขอโทษ
ครับ ครับ
ใครก็ตามที่ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับผ่านวัยรุ่นมาโดยรักษาความบริสุทธิ์ไว้ได้หายากมากๆเมื่อกี้ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะครับ
อืม
เยาวชนคือ เมล็ดพันธุ์ของมนุษยชาติ
ครับ
ขอโทษนะครับสายพันธุ์มันจะวิปริตมันจะวิบัติมันจะวิปริตไปหมด ปัญหาเรื่อง โรคทางเพศ
ครับ
นะครับปัญหาเรื่องโรคเอดส์ปัญหาเรื่อง การกลายพันธุ์ปัญหาเรื่องความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันด้วยความเคารพนะครับถ้าทั้งผู้หญิงผู้ชายวัยรุ่นเนี่ยปัญหาใหญ่ที่สุดคือเรื่องเพศถ้าเราไปลองผิดลองถูกกับเรื่องเพศ สมมุติว่าเราลองแล้วจนเรารู้ว่าเราชอบรสนิยมขนาดไหน ฝ่ายผู้หญิงก็ไปลองมาแล้วพอมาสมรสกันจริงๆแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
อืม
อยู่ด้วยกันแรกๆอาจจะดีพอเริ่มมีบุตรมีหลานของตัวเองเริ่มมี
ครับ
แล้วก็สุขภาพมันเปลี่ยนแปลงไป อยู่กันดีๆวัยรุ่นด้วยกันสามีอาจจะประสบอุบัติเหตุแล้วแปลว่าเราต้องเลิกกันแล้ว
ครับ อืม
สุขภาพเสียขึ้นมาเราต้องหย่ากันแล้วและปัญหาของลูกต่อไปจะเป็นยังไงมันมีอีกหลายฟังก์ชันมากมายที่เราจะต้องคิดต้องพิจารณา
นี่แหละ ก็จะเป็นปัญหาสังคมตามมา
ปัญหาที่เขาเรียกว่าปัญหา
เรื่อย
คลุมถุงชนที่เราถูกยัดเยียดว่าเป็นสิ่งโง่งมงายนี่นะขอโทษสถิติออกมาชัดเจนว่าคนที่ยอมเชื่อฟังผู้ใหญ่
ๆครับ อืม
แล้วก็ศึกษาเรื่องเพศทางวิธีปฏิบัติ หลังจากแต่งงานแล้ว
ครับ
อยู่จนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไอ้ที่ไปลองมาก่อนจงวัยรุ่นอยากจะเรียนอยากจะรู้อยากจะฝึกอยากจะหัดเนี่ยทุกคนช่ำชองชำนาญกันหมด ทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่งงานกันวันแรกทุกคน สามารถพลิกแพลงได้ไปหมดพอถึงเวลาสุขภาพร่างกาย ฐานะการเงินการงานความรับผิดชอบมันเปลี่ยน
ครับ
เราจะไม่ต้องยึดสิ่งนี้เป็นหลักอย่างเดียวเป็นหลักสำคัญ
ครับ
นะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมต้องพูดนะครับผมจำเป็นต้องพูดในฐานะที่ว่า อยู่ในสายของศาสนาก็เป็นครูบาอาจารย์อย่างหนึ่งต้องพูดแบบที่บอกผมจะไม่ปิดบัง
ครับ ฮะ
แต่ผมต้องพูดเรื่องที่คนอื่นเขาไม่กล้าพูด แต่จะไม่ปกปิดจะไม่พูดปดนะฮะสมัยก่อนผู้ใหญ่เขาสอนลูกปกปิดเปิดหมดไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้สาสื่อสารมวลชนเนี่ยหรือว่า คอมมิวนิเคชันเนี่ย
ครับ
มันปิดไม่ได้แล้ว
ใช่ถึงปิดไป พ่อแม่ปิดลูกไปวันนี้ เดี๋ยวลูกก็ต้องรู้เข้าสักวันหนึ่ง
ลูกก็จะไปแอบไปเรียนรู้กับรุ่นเดียวกันคนที่อยากรู้อยากเห็นด้วยกันแล้วก็คนเตี้ยอุ้มค่อมกลับมาที่เดิม
อืม ครับ ก็ลองผิดลองถูกกันไป
ต่างคนต่างไม่มีประสบการณ์และไปหาประสบการณ์ผิดๆเชื่อผม
ครับ
หาประสบการณ์สิ่งที่ดี มันมีประโยชน์ทั้งชาตินี้ไปถึงชาติหน้าผลเวรผลกรรมมันต่อแล้วก็เป็นการรักษาสายพันธุ์ของมนุษยชาติเราจะภาคภูมิใจมากเลยว่าตอนที่เราสมรสกันกับคู่ครองชีวิตเราสาบานกันว่าเราจะเป็น ร่างเดียวกันสองร่างจะมารวมเป็นร่างเดียวกันสองจิตวิญญาณจะเป็นหนึ่งเดียวกันไปชั่วชีวิตผมเชื่อว่าทุกศาสนาก็จะมีคำปฏิญาณอย่างนี้ในวันสมรส
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันใช่หรือเปล่า ผมยืนยันนะครับ ใครก็ตามที่รักษาคำมั่นคำสัญญาทั้งผู้หญิงผู้ชายเราจะภูมิใจมากว่าเราบริสุทธิ์จนวันสมรส แล้วเราจะได้มี พูดสอนลูกสอนหลานได้ด้วยเต็มปากเต็มคำว่าอย่าทำสิ่งที่ผิด
ครับ อืม เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้จากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์
ครับ
ดีกว่าไปลองผิดลองถูกเองนะครับ
ครับ
มาในเรื่องของศาสนากันบ้างครับอาจารย์ ถ้าเราพูดอย่างนี้แสดงว่าอาจารย์คิดว่าศาสนานั้นจะมีส่วนช่วยในการพัฒนาเยาวชนของเราให้มีคุณภาพในสังคมต่อไปอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ศาสนาเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่สุด
ครับ
ละเอียดเหมือนกับร่างกายมันไม่ใช่มีแค่ร่างกายมันมีร่างกายกับจิตวิญญาณเรื่องของศาสนาเรื่องของมนุษยธรรมมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ
ครับ
ผมยกตัวอย่างเล่าให้ฟังสั้นๆเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
ในสังคมเนี่ยเขาก็มองกันผิวเผินมองแต่เปลือกนอกของคำว่าศาสนาโดยซ้ำไป
ฮะ
แล้วก็มาขัดแย้งกันคำว่าศาสนานี่แหละแล้วกลายเป็นเรื่องศาสนาเป็นเรื่องเหลวไหลซึ่งศาสนาทุกศาสนาสอนสัจธรรมความจริงเท่านั้นแต่ทำไมค่านิยมของมนุษย์ทุกวันนี้มองว่าศาสนาเป็นเรื่องเหลวไหลที่สุด
ครับ
ความจริงมันเหลวไหลไม่ได้ความจริงมันเป็นสัจธรรมมันต้องเป็นเช่นนี้ไม่ว่าเราจะยอมรับมันไม่ยอมรับเชื่อหรือไม่เชื่อตอนผมวัยรุ่นนะครับผมจบมศสามสมัยก่อน
ครับ
เข้ามศสี่ผมจะไม่เอ่ยชื่อโรงเรียนแล้วกันนะครับ
ครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนเขาไม่รับผม
อืม
ให้เข้าโรงเรียน
เพราะ
คุณแต่งกายไม่ถูกระเบียบ
อืม
ข้างเกียนหลังเกียนตัดผมได้ไหม ผมช็อกมากเลยเพราะเอิญผมอยู่ในครอบครัวที่เคร่งศาสนาผมอายุสิบสี่
ครับ
สิบห้าเถียงกับผอ.โรงเรียน สอนมัธยมศึกษาตอนปลาย
ครับ
อาจารย์ไม่รับผมไม่ได้ ผมเกิดเมืองไทยนี่คือศาสนาของผมผมเคร่งครัดปฏิบัติ
อืม
กฎของโรงเรียนสำคัญมาก ผมถามอาจารย์ผอ.โรงเรียนตอนอายุสิบสี่ สิบห้าผมเป็นเยาวชนเป็นวัยรุ่นนะครับ
ครับ
ผมถือว่ากฎของโรงเรียนไม่สำคัญกว่ากฎศาสนา
อืม
กฎของโรงเรียนเข้มงวดขนาดนี้ก็ตามโรงเรียนอาจารย์มีเด็กตีรันฟันแทงไหมมีฟาดสามครั้งถ้ายังไม่เรียกผู้ปกครองไล่ออก
อืม
มีเด็กสูบบุหรี่กินกินเหล้าเที่ยวผู้หญิงไหมผมถามอาจารย์ตรงมี
มี
ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเที่ยวผมไม่เคยเล่นการพนันผมไม่เคยสูบบุหรี่กินเหล้าผมไม่เคยเข้าโรงหนังจนถึงวันนี้
อืม อืม
ทั้งต่อหน้าและลับหลังเพราะผมมีกฎศาสนา
อันไหนมันสำคัญกว่ากันล่ะ
อาจารย์จะเอากฎข้อไหน
ใช่ไหม ครับ
ในบ้านในเมืองทุกวันนี้ผมวงเล็บณวันนี้นะครับ ทุกคนเคารพกฎหมายก็พอแล้ว
อืม
กฎหมายควบคุมเหล้า กฎหมายควบคุมสถานเริงรมย์
ครับ
ทุกอย่างที่เป็นอบายมุขอยู่ในมือของกฎหมายและควบคุมไม่มีใครสลายยกเลิกสักอย่าง
ครับ
แต่ถ้าคนมีศีลธรรมไม่ต้องมีกฎหมายต่อให้มีบ่อนมีซ่องการพนันทุกอย่างอยู่เต็มหมดเราอยู่ในนั้นแต่เราก็จะไม่
อืม อืม
ไม่ร่วมไม่ลงมือกับเขาก็ได้
ครับ
เราอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ทั้งกายทั้งใจได้จริงๆศาสนายิ่งกว่ากฎหมายล้านเท่า
ฮะ
กฎหมายกฎกติกาซึ่งมนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วบอกแค่นี้ก็พอแล้วเพราะคนสร้างเองก็ไม่ได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ perfect ไม่ใช่เหมือนกับพระศาสดาเป็นปางอวตารพระผู้เป็นเจ้าลงมาสอนให้รู้หลักศาสนาหลักมนุษยธรรมแต่พอเรามองว่าเป็นเรื่องไร้สาระแล้วเอากฎหมายขึ้นมากฎกติกาซึ่งเราตั้งกันเองขึ้นมาเพื่อ
อืม
ปกป้องสิทธิ์ของเราเองเพื่อจะได้รักษาผลประโยชน์ไว้ขอโทษอบายมุขทั้งห้าข้อมีกฎหมายฉบับไหนยกเลิกบ้าง
อืมครับ ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ใช่
ศาสนาเท่านั้นต่อให้มีอบายมุขทุกอย่างอยู่ต่อหน้าเราก็จะรอดพ้นจากมันได้
ถ้าเรายึดหมัดยึดในหลักธรรมของศาสนาอย่างเคร่งครัด
ครับเพราะฉะนั้นศาสนากับเยาวชน เป็นเนื้อเดียวกันเป็นสิ่งแก่นสาระสำคัญมากสำหรับมนุษยชาติตั้งแต่บัดนี้จนถึงอนาคต
ครับ
สำคัญมากที่สุดประเด็นวันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ
ครับ ครับ
ผมขอทิ้งท้ายอีกสักนิดหนึ่งเพราะเรื่องสำคัญมากและเรื่องเรื่องเพศนี้เป็นเรื่องที่จะต้องโดยธรรมชาตินะครับ
ได้ ครับ
วัยเริ่มแรกของการเจริญพันธุ์เนี่ย จะต้องสับสนอยากจะรู้อยากเห็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้เลย
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ทุกวันด้วยเหรอเนี่ยวัยรุ่นจะสับสนมากร่างกายเราเองเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ได้ยังมันเป็นอย่างนี้มาตลอดทำไมเราไม่เคยรู้เลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้ในทางที่ผิดนะครับผมขอเตือนวัยรุ่นขอแนะนำนะครับในฐานะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ
ครับ
อย่าให้โอกาสตัวเอง อยู่สองต่อสองกับเพศตรงข้าม ปิดล็อกกุญแจบาปไว้เลย
ครับ
อารมณ์มันจะต้องมีแน่นอนวัยรุ่นจะรุนแรงมากเราจะไม่มีใครคุมอารมณ์เราได้หรือศรีมุนีนักปฏิบัติธรรมพระสงฆ์องค์เจ้ามากมายเสียผู้เสียคนปฏิบัติธรรมสอนเข้ามาชั่วชีวิตพอมาถึงวัยเจ็ดสิบแปดสิบใกล้จะอวสานอยู่แล้วคุมอารมณ์ไม่อยู่ตบะแตกทำมาทั้งชีวิตเสียหายหมด
เพราะการอยู่สองต่อสอง
วิธีเดียวป้องกันการประพฤติผิดในกามศีลข้อสามของไทยเราได้เนี่ยนะศาสนาพุทธเนี่ย
ครับ
คืออย่าให้โอกาสตัวเองอยู่กับเพศตรงข้ามสองต่อสอง
เพราะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้เราผิดในเรื่องนี้
นะฮะ ครับ พระศาสดาท่านสอนว่านะครับ ถ้าอยู่วัยไล่เลี่ยกันให้มองเขาเป็นพี่เป็นน้อง
ครับ
ถ้าวัยต่างกันมากให้มองเป็นลูกเป็นหลาน
อืม
ถ้าวัยผู้ใหญ่ก็มองเป็นพ่อเป็นแม่
ครับ
คนไทยเรานี่วัฒนธรรมสูงส่งอยู่แล้วครับไม่รู้จักกันแหละน้านะคุณอาคุณอา อาหนูหนูเป็นอย่างนี้ถ้าเราเรียกลูกหลานว่าเรียกเด็กผู้หญิงสมมติผมเป็นผู้ชายผมเจอเด็กผู้หญิงเล็กๆวัยรุ่นเนี่ย
ครับ
ผมเรียกเขาว่าหนูหนูเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยเขาจะยกมือว่าอารมณ์สกปรกมันจะหมดไปทันที อารมณ์มันไม่อยู่แต่ว่าถ้าหรือเพศตรงข้ามอยู่ต่อหน้ากันแล้วมันจะหมกมุ่นอย่างเดียวนะครับขอโทษมันก็หมดไปได้ถ้าเราสร้างบรรยากาศ ที่ปกป้องความอารมณ์ทางเพศได้
ครับ ครับผมอาจารย์ครับแล้วสุดท้ายครับอาจารย์อยากจะเห็นเยาวชนของเราในฐานะที่อาจารย์บอกว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ของมนุษยชาติอาจารย์อยากจะเห็นเขาเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคต
ครับผม มีเวลาสักกี่นาที
ได้ประมาณสามนาทีเลยตรงนี้ครับ
โอเค สิ่งที่ผมอยากจะเห็นนะครับเป็นภาพใฝ่ฝันผมเชื่อว่าเวลาเยาวชนเป็นพ่อแม่แล้ว
ครับ
วันนั้นเขาก็จะรู้ว่าเขาอยากจะเห็นลูกเขาเป็นอย่างไร
ครับ
แล้วเขาทำอะไรผิดพลาดมาเขาสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนหรือว่า ผู้ใหญ่ทุกคนอยากจะเห็น
ครับ
เยาวชนเป็นอนาคตของครอบครัวของชีวิต
ครับ
ชีวิตต้องดำเนินต่อไปแม้ไร้เราพ่อแม่จะตายไปแล้วความเป็นเรายังอยู่ผ่านสืบทอดลูกหลานเรา
ครับ
อยากจะเห็นว่าเยาวชนแข่งความดีกัน
อืมครับ
แข่งความดีกันไม่ใช่แข่งเอาชนะทางโลกหรือว่าแข่งเอาชนะวัตถุนิยมแข่งความดีโลกนี้จะเป็นอย่างนี้ได้ไหมสักวันหนึ่งอยากจะเห็นมากๆเลย
ครับ
ลูกเราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตและชนะใจตัวเองได้ไม่ใช่ชนะใครได้
ครับ
ชนะใจตัวเองให้ได้ชื่อชนะโลกทั้งโลกองค์พระศาสดาของเราท่านทรงพระนามว่าสัตคุรุยักยีเสงยีผู้ที่ชนะใจคือผู้ที่ชนะโลกทั้งโลก
ครับ ครับ
นะครับไม่ต้องแข่งกันเรื่องวัตถุนิยม
ครับ
แข่งว่าใครจะเป็นคนดีกว่ากันใครจะทำประโยชน์สาธารณะให้มากกว่ากันผมจะทิ้งท้ายตรงนี้นะครับ กราบวิงวอนผู้ปกครองบ้านเมืองนะครับ อย่าอย่าเอาการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เป็นการลงโทษผู้ประพฤติผิด
ครับ
เพราะการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์คือสิ่งสูงสุดของมนุษยธรรมของมนุษยชาติ อย่าให้คนเราเยาวชนรู้สึกว่าถ้าทำผิดต้องไปทำความสะอาดบ้านเมืองต้องไปเก็บขยะต้องไปทำบ้านเมืองสะอาดต้องไปปฏิบัติรับใช้คนอื่นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สูงส่งมากอย่าให้เป็นค่านิยมว่าการทำเหล่านี้เป็นการลงโทษ
ครับ ครับ
ให้เด็กมีจิตอาสาที่จะช่วยเหลือผู้อื่น
ครับ
นะครับวิงวอนนะนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะนี่คือหลักศาสนาซึ่งกฎหมายมองไม่ถึง
ครับ ครับ
เพราะกฎหมายบอกว่าเอ้ยใครทำผิดไม่ต้องขังคุกเสียงบประมาณจะไปรับใช้สังคมรับใช้สังคมคือวีรบุรุษคือวีรชนคือฮีโร่ของโลกของมนุษยชาติอย่าให้สร้างค่านิยมว่าคือการลงโทษ
ครับ ครับ
นะครับนี่สำคัญมากฝากไปด้วยครับ
ครับไม่ว่ายุคสมัยเราจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับสิ่งสำคัญเลยครับพ่อแม่ผู้ปกครองนั้นต้องปลูกฝังสิ่งสิ่งดีๆให้กับบุตรหลานของเราครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์นั้นอยากเห็นนะครับอยากเห็นเด็กและเยาวชนนั้นแข่งขันกันในเรื่องดีๆนั่นเองครับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับศาสนาจารย์อมรินทร์ปิยสัจเดชนะครับผู้แทนศาสนาซิกรับโปรดเกล้าโดยตรงจากองค์พระศาสดาศรีสัตศรีสัตคุรุยักษ์ยิสิงยีนะครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับ ครับขอบคุณมากครับยินดีครับ
สำหรับวันนี้ครับก็หมดเวลาของรายการมุมศรัทธาแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ได้ครับทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาโดยประมาณทางช่อง MetroTV โทรทัศน์มหานครช่อง พี เอส ไอ สองสองหนึ่ง แห่งนี้ครับวันนี้ผมวิษณุคงสำรวยและทีมงานทุกคนต้องขอลากันไปก่อนนะครับรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสวัสดีครับ